Yo yo I look I look ถ้าเธอมีใจก็ขอให้เธอกดไลค์ ถ้าเธอบ้านมีแอร์ก็ขอให้ช่วยกดแชร์ ถ้ามีตะไคร้อะเชิญเลยกด subscribe Yo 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 Rap is now
ปรบมือให้กล้องหน่อยฮะ
มาเด้
ในขณะที่ทางนี้ ทางนี้เล่นลิงชิงบอลกันนะฮะ ตัดสลับมาที่บ่อนะฮะ
ผมนี่สายสุขภาพ
อ๋อสปา
เอ่อนวดด้วยหิน
อ๋อ อันนี้คือนวดจริงๆใช่ไหมฮะ
ไม่ครับ เล่นไม่ไหว ขาไม่มีแรงตะคริวจะแดก
อ๋อ ครับผม
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ พักแอนด์เพลย์
วันนี้มันมันดูแน่นหนานะอ่ามันมีของเล่นเยอะดีว่ะ
พิเศษมากเลยนะฮะ ต้องขอบคุณนะฮะวงยางและแพรเหล่านี้สวยๆนะครับ จากร้าน Float me Summer ครับ
ใครอยากได้ไปเล่นก็มีนะคะ ทั้งซื้อทั้งเช่าเนาะใช่ไหมเนี่ย
มีหลายแบบสวยงามมาก เยอะกว่าที่เห็นตรงนี้อีก
แต่ว่าสระมันเล็ก มันเอามาลงไว้
สนุกมาก ใหญ่แบบ
ใหญ่เต็มสระคิดดูแล้วกันใหญ่เต็มสระ
คุณผู้ชมสนใจก็สอบถามได้ตามข้อมูลข้างล่างนี้ หรือถ้าเกิดมองไม่ทันก็จะขึ้นข้างบนนู้น
หรือถ้ายังไม่เห็นอีก
ตรงกลางนี่เลย
อ๋อ ตัดสงสารคนตัด
ไหนๆเราก็ได้สปอนเซอร์มาเขาอุตส่าห์เอาแพสวยๆมาให้เราเล่นต้องเอามาทำอะไรเป็นประโยชน์หน่อย เราอยู่ในสระและสระเป็นสระแนวยาว เราจะเอาแพสวยๆเหล่านี้มาต่อกัน
อ๋อ
และให้เราวิ่งบนแพ
ครับ
ใครที่วิ่งอยู่บนแพได้นานที่สุดไกลสุดคนนั้นจะชนะ
ชนะได้เลยพี่
ชนะได้อะไรไม่รู้ ยังไม่บอก
ไม่ค่อยอยากชนะเลย
อุบไว้ก่อน
ของของรางวัลที่นี่ไม่ค่อยดีเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปดูครับว่าการเล่นบนห่วงยางอันนี้จะสนุกสนานขนาดไหนไปเลย
ผมเนี่ยได้แชมป์ว่ายน้ำท่ากบตอนอ่าอนุบาลสามครับ
ไอ้เหี้ย
ไม่มีประโยชน์
ว่าไม่รอด
เราต้องวิ่งแบบสุดเลยฮะ สุดตีนเลยฮะตื่นเต้นว่ะ
ครับอย่านับถอยหลังให้สาม สองหนึ่ง
อันไหนอะถึงยูนิคอร์น
อ่าได้ยูนิคอร์นเฮ้
ตรงไง
เรายูนิคอร์นอยู่ประมาณนี้ไง
โอ้โห
กูไม่ร่วงหรอก
มั่นใจมากแค่ไหนครับ
สุด
ดึงแก้ เหมือนหมาอยากเล่นน้ำ
สาม สอง หนึ่ง
นับเก้าดินับเก้าดิ
เปิดปากก่อนนะ
นับเก้าดิ
แล้วนะสามสองหนึ่ง กินกับรอดแล้วอ่ะ ดูคนจริงเขาเล่น
มาตะคงตะกายอะไรกันบ้าบอก ผมอ่ะ วิ่งคือวิ่งแต่ไม่มีการมาตะกงตะกายทั้งสิ้นพร้อมครับ
พร้อมครับ
นึกว่าไมเคิลเฟลป์
สาม สามสองหนึ่ง
อาจารย์ อาจารย์
วิ่ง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 ไป
เอาสุดเลย
พิซซ่า
ต่อไป
ขาวขาวขาว
ไป
น่ากลัวจังเลยอ่ะ
ความมั่นใจเลยครับ
ไม่มีเลยสักเปอร์เซ็นต์ค่ะ
สาม สองหนึ่งหนึ่ง ไป
ฝากเอาไว้ในกายเธอ ให้เธอรับไปอุ่น นำไอละมุนไปจากฉัน
ว้ายสองอ่ะเด็ก กะโหลกกะลา
อะไรวะกะจะแบบไปหยุดโพที่สวยๆแล้วก็แบบ
อ่ะใครเป้ยเปล่า
เป้ย
คนอย่างมึงอ่ะไม่เกินสองหรอก
เป้ยอ่ะบอกเลยว่ามีห่วงยางไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เพราะว่าปกติเวลาเล่นที่บ้านเนี่ยวิ่งบนผิวน้ำ
แม็กแมน
พร้อมแล้ว
ขอท่าโพสสวยๆหน่อย
เออท่าเริ่มอ่ะท่า
พร้อมครับ
เออ
พร้อมครับ
เออ
พร้อมครับ
เออ
สาม สอง หนึ่ง ไป
หมดยัง
ใครได้ไกลสุดก็มาสู้กันอีกรอบ
พี่คางพี่คาง
ทางไกลสุด
กูเหรอ
ทางกับพี่ตองอ่ะ
ไกลตรงเหรอ
เอางี้ เหยียบสองอันแล้วขึ้นไปขี่อันนั้นให้ได้อะขึ้นไปนั่งให้สวยๆให้ได้อะ
เฮ้ยไปไกลๆอย่ามาแกล้งกู รู้เลย แต่จะมาฆ่าเนี่ยมัน
พร้อมครับสาม
เราแวงเราแวง
ขอท่าด้วยขอท่าเริ่มต้นด้วย
อะไรวะ
กูไม่เอานะกูไม่เอาถ้าเริ่มต้นอ่ะ
อ่ะพร้อมครับ
เฮ้ยใครไปป้าอีเป็ดนั่นน่ะ
สาม สอง หนึ่งไป
งั้นงั้นน่ะไอ้สัส อย่ามึงดูนะกระโดดตั้งปั๊บเฮ้ยอย่างนี้เลย เฮ้ยหันหันยังยังตูดยังตูดมานิดนึง
ไปถึงก็เดี๋ยวมึงอ่ะ
ยังยังยังอันนี้ยัง
อะไรวะ ขามึงถึงหรือเปล่า
พร้อมครับ
เสียงลอยไกล
สาม สอง หนึ่งไป
ลืมจับลืมจับ
ๆ
มันเลื่อนมันเลื่อน
ขอโชว์กล้ามอกและกล้ามท้องหน่อยครับ
เดี๋ยวก็โดนด่าอีกอะเขาไม่น่ะ
อ่ะพร้อมครับสาม สอง หนึ่งไป
มาอินเสิร์ตอ่ะไอ้คางชนะคางชนะ
ผู้ชนะผู้ชนะ
และผู้ชนะในเกมนี้ก็คือพี่คังโค
รางวัลของผู้ชนะนะครับ
ก็คือ
เราจะสระบริการสระผมให้คุณคังโก้ยฟรีเฮ้ยอ่าครับผม
เฮ้ยสระผมและล้างหน้าด้วย
ต้องไอ้ค้าง
ไอ้ลองลอง ล้างล้างได้ไอ้ตรงด้วยไหมไอ้ตรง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 ได้ไอ้ตรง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 ได้
ก็ขอบคุณสปอนเซอร์อีกครั้งนะคะสำหรับห่วงยางน่ารักน่ารักเต็มสระนี้นะคะจาก Float me summer
ใครสนใจนะอย่าลืมติดต่อสอบถามได้ตามข้อมูลข้างล่างนี้เลยนะครับผม
แล้วใครไม่ทันมันจะอยู่ตรงไหนครับซี อี โอ
มันจะอยู่ข้างบนนี้ครับผม
ถ้ายังมองไม่เห็นอีก
พอแล้ว
และครั้งต่อไปนะพักแอนด์เพลย์เราจะมาเล่นอะไรกันอีกต้องติดตามนะครับวันนี้พวกเราลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เย้บาย
อ่ะตัดผมให้หลิงหน่อย
แก
เฮ้ยใกล้ตรง
ใกล้ตกใกล้ตกนะ
ป่าตกน้ำป่าตกน้ำ
ใจตกใจตกตามใจตกใจตก
ตกแล้ว
ตกแล้ว